กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุขุสุขคนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อย Channel ค่ะ เอาพี่น้องหายไปหลายมื้อหลายเว็นเติบนะคะ เพราะว่าติดธุระค่ะ ช่วงนี้งานหลายแฮงนะคะ อ่าพี่น้องกลับมาแล้วมื้อนี้เนาะ มีเรื่องมีราวมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สาวน้อยจะมาเว้าเรื่องของ อ่าคนจีนที่อยู่ในไทยและคนจีนที่อยู่ในลาวแตกต่างกันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แตกต่างกันหลายเนาะ เพราะว่าสาวน้อยได้ไปเลื่อนเห็นคลิปคลิปหนึ่งของ อ่าเอื้อย บี ซี เนาะเพิ่นเป็นคนลาวนะคะ ที่เพิ่นออกมาเว้าเกี่ยวกับคนจีนในไทยกับจีนในลาวว่าแตกกันแตกต่างกันจั่งใดเนาะ คนจีนในไทยก็คือเป็นคนจีนที่อพยพมาเนาะเพิ่นว่า เพราะว่าตอนมาก็สิมีเสื่อหมอน <laughs> เขาเอิ้นเสื่อบ่ เสื่อหมอนผืนใบ หมอนใบ เสื่อผืน แตกต่างกับจีนในลาวก็คือจีนในลาวเป็นจีนเทาที่ออกที่เป็นนักลงทุนแสวงหากำไรเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องราวจะเป็นจั่งใดพี่น้องไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ อ่าคลิปนี้ขออนุญาตเอื้อย บี ซี Channel นะคะ ขออนุญาตเอาคลิปของเพิ่นมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ข้อยสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ก็เห็นหลายคนคอมเมนต์แซะ
ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
จีนอยู่ อั่น ในประเทศลาวหั้นมันดี เห็นหลายคนว่าเพิ่นมาสร้างสาประเทศลาวให้เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็แซะทางฝั่งไทยเด้อ ข้อยจิบอกให้นะ พวกเจ้าอย่าไปแซะเขา อั่น จีนอยู่ลาวกับจีนอยู่ไทย ข้อยจิบอกระดับความแตกต่างให้ฟัง จีนอยู่ไทยคือจีนอพยพมาแต่หลายสิบปี พวกเขาอพยพมามาตั้งถิ่นฐานจนพวกเขาได้สัญชาติเชื้อชาติคนไทย จีนที่เขาอพยพมาอยู่ อั่น ประเทศไทยหั้นนะ มันต่างกับประเทศลาว ประเทศลาว จีนอยู่ประเทศลาวอยู่สามเหลี่ยมทองคำหั้นนะ เขาเป็นจีนสีเทา เขาเป็นจีนที่ อั่น ทั่วโลกหั้นเขาบ่เอา เขาบ่ต้อนรับ เขาบ่ได้มาสร้างสาให้ประเทศลาว เขามากอบโกย เจ้าต้องเบิ่งดีๆ เจ้าต้องเบิ่งดีๆ ว่าการที่เขามาสร้างสาแล้วก็เขามาสร้างสาหรือเขามากอบโกย ยกตัวอย่าง คือเขามาสร้างอันเบิงหลวงหั้น ของคนจีนหั้น ถามว่าเงินไปไส เงินไหลไปใส่เขา เพราะเขาเอาคนจีนมาอยู่ คนลาวหั่นส่วนน้อยบ่รวยแท้เข้าอยู่บ่ได้ กะอันที่เขาสร้างสามเหลี่ยมทองคำได้มาสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปี เขาเป็นการซื้อขาดฮู้บ่ เขาสร้างสาพัฒนาก็เพราะของเขาเอง ถ้าสมมุติว่าเจ้าเจ้าบวยเสียชีวิตไปแล้ว เจ้าจะสู้หวังว่าพวกเจ้าสิได้สามเหลี่ยมทองคำมาเป็นลาวเด้ เจ้าเจ้าอย่าไปคิดจังสั้น เดี๋ยวจะไปคิดตื้นๆ ถ้าเมื่อไหร่เราเสีย ลูกหลานของเราพุ่นเป็นผู้ครองสามเหลี่ยมทองคำ คิดว่าเขาจะมาสร้างให้ ขนาดเขามาสร้างรถไฟ พวกเจ้าก็ต้องเสียสองข้างทางให้เขา เสียสองข้างทางเขาก็เอาลูกเอาหลานเอาเหลนเขามาอยู่อนาคตตอนหน้าเขาก็ออกลูกออกเหลนออกหลานไป เขาบ่ได้มาสร้างให้เจ้าฟรี สามเหลี่ยมทองคำหั่นคิดแต่ว่ามันมันแบ่งออกไปทางนอกแล้ว มันแบ่งออกไปทางนอกแล้วบ่ซั้นมันบ่มีด้านขึ้นเกิดขึ้นมา มันจึงมีด้านเกิดขึ้นมา ผมบอก มันไม่ได้ขึ้นกับลาวแล้ว คือว่าอนาคตข้างหน้ามันก็สิแยกตัวออกไป เป็นอีกเมืองหนึ่ง มันบ่แม่นของลาว เขามาสร้างเห็นบ่ เขามีเงินนะ ผู้นำเขาฉลาด แล้วถามว่าจีนมันมีความผิดบ่ มันบ่ได้มีความผิด พวกเขาบ่ได้มีความผิด เพราะเขาเอาเงินมาซื้อมาจ่าย มาจ้างเอา ฉะนั้นแล้วเขาบ่มีบ่มีความผิด มันผิดที่เจ้าเป็นเจ้าบ้านและเปิดประตูให้เขาเข้ามา เปิดประตูให้เขามากอบโกยเอา จุเจ้าเบิ่งไหม บ่เชื่อนะ ทางภาคเหนือ ทางภาคเหนือ บางบางบ่อนน่ะ เขาบ่ได้รับได้เงินกีบ เขาตีราคาเขาเอิ้นเป็นเงินหยวน เขาเอิ้นเป็นเงินประเทศเขาบ่นทั้งทั้งที่อยู่ในแผ่นดินดาว ประเทศใดเขาสามารถเฮ็ดได้แบบนั้น บ่มีประเทศใด จีนน่ะที่มาอยู่ไทย เขาก็ยัง เขาก็ต้องนำใช้กฎหมายไทยได้เห็นบ่ยังใช้เงินบาท ต้องให้เจ้าเอาเงินหยวนมา เจ้าก็ต้องไปแลกในธนาคารหรือห้างที่เขารับแลก เขาเจ้าจึงนำมาใช้จ่าย เขาจะบ่เอาเงินที่นำมาจากประเทศเขาเงินประเทศเขาไปจ่ายไปจ่ายรถในห้านอาหารหรือตามห้างสะดวกซื้อ มันเป็นไปบ่ได้ แต่เขาสามารถจ่ายเงินหยวนได้ อาหารห้านกินดื่มต่างๆได้ฮู้บ่ อยู่ในภาคเหนือหั่น เดี๋ยวมันก็ลามลงมาลามลงมาลามลงมา สุดท้ายแล้วมันกระจายได้ทั่วประเทศ และเงินกีบของพวกเจ้าเด้ มันจะหายไป เขาจะบ่เอิ้นเงินกีบ เขาจะเอิ้นเงินหยวนเงินหยวน เงินกีบของพวกเจ้าที่ ปู่ย่าตายายที่เขาสร้างมา มันก็สิหายไป มันก็สิหายไปแล้วก็หายไปเลย แล้วก็บ่มีคุณค่าบ่มีราคาอีก เดี๋ยวจะมาหาข้อยว่าข้อยดูถูก มันบ่ได้ดูถูก เจ้าต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน เจ้าต้องยอมรับความจริงให้ต้องแยกออกให้ได้ก่อน คิดหลายๆ คิดหลายๆ อย่าคิดตื้นๆ คิดไกลๆ คิดหลายๆ อืม อย่าคิดน้อยๆ คิดหลายๆ
เนาะพี่น้อง ฟังแล้วพี่น้องคิดจั่งใดเนาะ อ่า แม่น แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องเนาะ คนจีนมีอิทธิพลหลายใน เอ่อ ประเทศลาวเนาะ เพราะว่าหยัง เงินเนาะพี่น้อง เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยนะคะ แม้แต่กฎหมาย เว้าซื่อๆซะเนาะ <laughs> แล้ว แล้วในลาวน่ะ ร้านค้า อ่า ที่เป็นร้าน อ่า เล็กๆน้อยๆที่ว่าขายเครื่องย่อยอะ ยกตัวอย่างเช่นร้านของหมู่สาวน้อยเนาะ เพิ่นก็รับเงินหยวนคือกันเดะพี่น้อง เนาะ อ่า คนจีนในลาวส่วนหลายเขาจะเว้าภาษาลาวบ่ได้เลยเนาะ อาจจะได้นิดหน่อย บ่ บ่คือคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่มาโดนจนได้สัญชาติไทยแล้ว ลูกที่เกิดมาก็คือเป็นลูก คนไทยเชื้อสายจีนเนาะ เรียนภาษาไทย เติบโตในไทยก็เป็นคนไทยเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม แล้วไทยก็บ่ บ่รับเงินตราของ ของลาวหรือว่าของจีนเนาะ เพิ่นจะรับแต่เงินประเทศเพิ่นเท่านั้นเนาะ ถ้าใช้ถ้าจ่ายก็ต้องไปเอาไปแลกเปลี่ยนมาก่อนเนาะ แล้วจีนที่อยู่ไทยเคารพกฎหมายไทยมากเนาะ กฎหมายไทยนี่สุดยอดแล้วนะคะ เนาะ อืม ความจริงพี่น้อง อันนี้ความจริงเลยสาวน้อยก็ยอมรับ ว่าจีนมีอิทธิพลหลายแรง เพราะว่าเขามีเงินเนาะ เอ่อ ฝั่งลาวเราถือว่ากฎหมายใช้กับจีนบ่ได้เนาะ เพราะว่าเขามีเงินหลาย เขาสามารถซื้อกฎหมายของลาวได้เนาะ เขาเข้ามาเพื่อหาผลกำไร หาผลประโยชน์ ถ้าหม้องใดบ่มีผลประโยชน์เขาก็จะบ่อยู่เดะพี่น้องเนาะ อ่ะ อาจสิมีหลายกว่านี้พี่น้อง สาวน้อยก็รู้เท่าที่รู้มา เท่าที่เห็นเนาะ ในชีวิตประจำวันน่ะเนาะ ผู้ใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปคือเก่าพี่น้องเนาะ มาเว้ามาโอ้มามาคุยกันต่อในคลิป เออ ในหั้นคอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝากคือเก่าพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคือเก่าค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ